เฮ้ย หนีไปสิหนีไปสิเออ มันมีทวิตเตอร์เฟซเหรอดิ
เฟด เอ ดี ฝั่งตรงข้าม
ค่อนข้างจะรับมือยากอยู่
อือฮึ ตัวมันแค่แบบ อันติมาแล้วก็มาสตันให้อ่ะ
มันเห็นผมตอนอยู่ในหมอกไงมันเลยยากเพราะว่า
อ่าฮะ
มันเปิดเรื่อยๆอ่ะ มันเลยยากสุด เรื่องสามเจอกันนะพี่
ได้เลย
ก็พอดีผมน่าจะไปแก๊งถ้ามันเวลสอง
แต่เราเราต้องการเลเวลสองด้วยดิ
อืม
เพราะเวลหนึ่งอย่างเดียวเรา เอ๊ะ เรา trade แล้วนะมัน trade กับเราแล้วอะ
โอเคพี่
เฟดร้านมันติดไปละ ถึงไม่โดน
ฟาร์มเสร็จเลยพี่
อ่าฮะหกวิมีดึง ตอนเราดึงอะไรวะสามวิสอง หนึ่ง
ไม่เห็นหมดละ
อืมมันเวลสามแล้วอะเราไปไปนะ
ไม่ไปไม่ไป
ไปถอยมาก่อน เราเสีย wave เยอะ wave เราดันเราอะ เดี๋ยวเราดันขึ้นไปแล้วเดี๋ยวไปปักวอร์ดฮะ
โอเคพี่ ขอบคุณครับ
ตีปูไปแล้ว ตี สแกน น่าจะลงไปฝั่งล่างละมันน่าจะ reset อะฟาร์มเสร็จ reset แล้วก็ลงไปฝั่งล่าง ก็เล่นแฟดนะ เราเล่นแบบนี้ ออก Dark Seal มา
ไม่น่าเล่นเลยว่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปช่วย เออแบบตีตีรอเลยก็ได้เดี๋ยวกำลังเดินไปช่วย แต่การเล่นถือ ulti อยู่นะ ยังไม่อีกไน
พี่เอาตัวนั้นไปก่อนแล้วกัน
อือฮึ
กำลังไป
อือฮึ สวย
สวย ขอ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 ละกัน
<laughs> ขอก่อนได้ตัวแบบทีไหมเนี่ย
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน
เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปจัดการเล่นก่อน
เอาเลยพี่
แต่เราเราได้เยอะละ จะเสียบ้างสักหน่อยก็ไม่เป็นไร กำลังไป เปิดสู้ได้นะ โอเคสวย
เอ้า
ตันสวย สามวิเรามีอันติ
โอเคงั้นผมขึ้นไปฟาร์มนะ
โอเค อ่ะ ตะเลอีกไหน ก็ไป
โอ้ย
โอ้ย มันยังไม่ได้แฟดอ่ะ
ผมมีติ
อืม
พี่เดี๋ยวก่อน
อ่ะ สวย อ้าวชิบหายละ อ้าวอ้าว
กลัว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 
ตื่นเหรอ ไม่คิดว่าจะสิงโถ่เอ้ยนึกว่าฆ่าได้แล้วจะถอย
Where is Garen Where is Garen
เฮ้เปิดป้อม
รันต่อไปพี่ผมรอไปเลย
อือฮึ หก
เอ้าชิบหายแล้ว ยัง
ยัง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 ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชิบหายพี่ พี่ต้องถอย
อ่ะฮะ
มันมาเยอะ
อ่ะฮะค่อยค่อยๆหน่อยค่อยๆหน่อย
สิบวิมีติช่วยนะ
ตอนสวย ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปจริงๆถ้ามันตามเราเราอันติขังไว้ได้หนึ่งตัว
เอ้ย ไปสิหนีไปสิเออ
มันขังเพื่อนมันเองอะ งงเลย เดี๋ยวหนีไม่ได้ตอนเมื่อกี้
เดมาเซีย
เดี๋ยวมาเซียล่มสลายไปแล้วดิ
อืม แต่พลัง Shadow Vision
ที่นี่ เออพลังของราชา Shadow Eye สองคน ใช่ป่าวะ
ไม่รู้
เออก็เป็นราชาไงเราก็เป็นราชา
ของพี่ถูกขังในเดนเรียมไม่ใช่เหรอ
<laughs> เอามอสมันไม่ได้เป็นราชาเหรอ เราจำเนื้อเรื่องผิดอ่ะเนี่ย
ก็เหมือนจะเป็นนะ ผมก็จำเนื้อเรื่องมันไม่ได้เหมือนกัน
ไปช่วยมังกรดีกว่า
โอ้สิบเจ็ดหนึ่ง ฟินอะ
<laughs> ใครคือหนึ่งคนตรงนั้นนะ โอ้ย
ไอ้ห่าชิบหายอุ้ยหลบเอ้า
เอา
เอ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่พี่ ที่น่ารัก ขอบคุณที่ยังรักกันอยู่ นี่ไงนี่ไงยังยังอยู่สเต็ปเปียโซ
อืม
หรือเปล่า นี่ไงลาดหมด
ไปตีมังกรเลยปะ ทีพีขึ้นบนละ
โอ้ยเชี่ยชิบหาย
โอ้โอ้เย็นเด้ออย่าเพิ่งโยนเด้อไม่ทันแล้วเด้อ
เฮ้ยอติอติหน่อยอืมอยากอติเหลือเกิน ผมมาช่วยโซลกะพี่ผมไม่ได้โยนจริงๆนะผมมาช่วยโซลกะ
อ๋อ
นี่คือผมโดนตัวการเบ็ดไปแล้ว
อืมสุดๆละเขาว่ากันอะ อืมเขาบอกเขาช่วยแล้วไง
ผมกลายเป็น หนึ่งคนในนั้นเหรอ
เออกลายเป็นคนอย่างนั้น
ดีจี
จีจี